มาแล้วครับ คลิปที่หลายๆคนรอคอยนะฮะ วันนี้พี่อาร์ตจะพาเจ้า 420D คันนี้ ไปจูนแรงม้านะครับ มาดูกันว่าเครื่องดีเซลเทอร์โบของ BMW นั้นจะจัดมาได้กี่ม้า สำหรับคนใจร้อนนะครับ 420D คันนี้เดิมๆ ตามสเปค 184 แรงม้ากับแรงบิด 280 นิวตันเมตร ขึ้น dyno test แรงม้าลงล้อที่แท้จริงคือ 167 แรงม้า แรงบิดไม่เปลี่ยนคือ 280 นิวตันเมตร ผมจูนเสร็จแล้วได้ทั้งหมด 202 แรงม้าที่ล้อ พร้อมแรงบิดที่ 424 นิวตันเมตร แน่นอนครับ จูนด้วย stage 1 ทำไม stage 1 ไม่เอา stage 2 แล้ว 1 กับ 2 ต่างกันอย่างไร แล้วถ้าจูน 1 มาอยากจะเป็น 2 ได้หรือเปล่า มาดูกัน แน่นอนครับ รถคันนี้ผ่านการเก็บงานเก็บเครื่องเกียร์ช่วงล่างมาทั้งหมดเรียกว่าเป็นรถปี 2015 วิ่ง 68,000 โลณวันที่ขึ้น dyno นะครับ ที่เก็บงานมาครบทุกอย่างเครื่องสมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ครับ และแน่นอนก่อนจะจูนทาง Motion Garage มีการตรวจสอบตรวจเช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์อีกครั้ง พร้อมทั้งทำ smoke test หารอยรั่วตามท่ออากาศก่อนทำการจูนทุกครั้ง ใครที่เป็นสายสเปคจะบอกว่า เอ้ยทำไมแรงม้า 184 แรงม้าแล้ววัดจริงได้แค่ 167 ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรานับแรงม้าที่ตัวเครื่องนะครับ บน dyno นั้นเราจะได้ 192 แรงม้าที่ล้อ 167 สเปค 184 ครับ ซึ่งจริงๆแล้วบอกว่าแรงม้านั้นขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศความกดอากาศต่างๆ และก็อุณหภูมินะฮะ อย่างนั้นอย่าไปซีเรียส เรานับที่เราวัดณวันที่ขึ้น dyno ว่าได้กี่แรงม้า แล้วเอาไฟล์โยนเข้าไปแล้ววัดใหม่ณช่วงเวลาในกรอบ 1 ชั่วโมงเดียวกันนั้นแรงม้าค่อนข้างแม่นยำ คันนี้เพิ่มมาที่ 35 แรงม้ากับแรงบิดที่เพิ่มขึ้นมาอีก 44 นิวตันเมตร ตัวเลขดูเหมือนไม่ได้ตื่นเต้นแบบขึ้นที 8 90 ม้า 100 ม้า แต่สำหรับเครื่องดีเซล 2,000 ซีซีบล็อกเล็กในเจ้า 420D คันนี้ แรงม้าเบ็ดเสร็จที่ 202 แรงม้าบนล้อนั้น ให้การขับขี่ที่ดุดัน ดึงแล้วแบบอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ขับกระชับขับมันขับสนุก โดยครั้งนี้นั้นเรายังคงกลับไปให้ Motion Garage เป็นคนจูน เพราะว่าผมชอบสไตล์ Motion Garage ตรงที่ เขาอาจจะไม่ได้เขี่ยม้าขึ้นมาสูงที่สุด ไฟล์เขาเป็นไฟล์ Project A เป็นไฟล์ที่จูนแล้วเนี่ยให้แรงม้ามากที่สุดเท่าที่ไม่ฝืน หรือไม่เค้นเครื่องที่สำคัญคอนเซปต์ของเขานะครับเล่าไปเล่ามาแล้วเหมือนสปอนเซอร์เข้าไหมเปล่านะครับ อันนี้พี่อาร์ตจ่ายตังค์เหมือนเคย และไฟล์ของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์เหมือนกับแบบคุณให้คนอื่นเขาลองเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าไปจูนแรงม้ามา เพราะอาการรถ character รถนั้นมันเหมือนเกิดมาเป็นแบบนี้เลย มันมีความนุ่มมีความกดแล้วไปถอนแล้วหัวไม่พงกงกเงกงกเงกเครื่องเดินเรียบเดินไม่หอบ ประเหมือน1 420d แปลงร่างเป็น 435i ทีนี้คำถามว่าทำไมถึงเอา stage 1ไม่เอา stage 2คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปที่แบ่งประสบการณ์การใช้งานของผมเท่านั้น แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลของ Motion Garage เท่านั้นนะครับ tuner อื่นๆ ร้านอื่นๆ ที่อื่นอาจจะจูนคนละแบบแต่ละ stage อาจจะเรียกต่างกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับการใช้งานนะครับของเจ้า 420d ที่จูน stage 1 มาแล้วนั้นบอกเลยว่าขับสนุกกดแล้วมันรอบกวาดแวดขึ้นเร็วกว่าเดิม ความเร็วไต่ขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าเดิมแบบไม่ต้องมโนคือมันฮืด ขึ้นไปมันมากๆนะครับ อัตราการลงอัตราการเร่ง boost มาหนักขึ้นดึงขึ้นแบบ รู้สึกเลย ที่สำคัญนะครับ feeling เนี่ยยังเป็น feeling แบบแรงแบบผู้ดี BM แบบผมรู้สึกแบบนั้นนะ คือแรงวัยรุ่น มันสะใจ แต่เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบ เครื่องเดิน smooth นะครับ อัตราการขึ้นอัตราการสับเกียร์ลงนั้น ให้ความรู้สึกที่ราบรื่น stage 1ของ Motion Garage นั้นคือ รถคุณเดิมก็ได้ ไม่เดิมก็ได้ ไม่เดิมหมายความว่าคุณจะมีท่อ มีหม้อพักหลังมาทำท่อคู่มาเปลี่ยนกองเปลือยมาจะใส่ตัวกองทรงกองซิ่งใส่blow-off valve มาทั้งหมดทั้งมวลคือ stage 1 stage 2คือการใส่ downpipe downpipe คือท่อ cat หลังเทอร์โบ คือเรื่องง่ายๆว่าเอา Catalytic Converter ออก อันนี้คือ main สำคัญของ stage 2 ซึ่งการเอา Catalytic Converter ออกนั้น คุณจะมี 2 ทางเลือกคือ 1 ใส่แป๊บโล่งๆเลยนะฮะ ผลที่ตามมาคือท่อจะดังและควันดำปิดปีเพราะคุณไม่มีตัวกรองแล้วนะฮะ ทางเลือกที่ 2 คือ Sport Cat 200 เซลล์ครับ อากาศ flow ดีขึ้นนะครับ Sport Cat ยังนับเป็น downpipe อยู่ 2 ทางเลือกนี้นะครับ ให้ผลตอบรับที่อาจจะแตกต่างกันไม่มากในแง่ของแรงม้า แต่มลภาวะ ควันท่อดำและกลิ่นเหม็นต่างกันอย่างมากมาย การจูนแรงม้าเนี่ยคุณออฟบอกเลยว่าเครื่องดีเซล BMW เนี่ย stage 1ก็พอแล้ว
เพียงพอครับ คือจริงๆ แล้วเครื่องดีเซลไม่ว่าจะเป็น BMW Audi Benz ผมแนะนำว่า stage 1ก็พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ขับเครื่องดีเซลอ่ะเราไม่อยากให้มีควันดำเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ยังไงก็ตามเราหลีกหนีควันดำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราจะไป stage 2นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปอัปเกรดคือการทำให้ท่อไอเสียมันโล่งขึ้น มัน flow มากขึ้น การกรองไอเสียของตัว Catalytic DPF Diesel Particle Filter มันหายไป มันก็จะมีควันออกมาเยอะขึ้น
Stage 1ค่าจูน 39,000 บาท stage 2ค่าจูน 45,000 บาท ส่วนต่างประมาณ 6,000 บาท และ downpipe ท่อโล่งๆสตาร์ท 8,000 กว่า จนไปถึง Sport Cat เนี่ยประมาณ 14,000 โดยประมาณนะครับ อันนี้ราคาโดยประมาณแต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากัน ตีถ้าเกิดคุณจะเป็นคนที่ไม่อยากได้กลิ่นเหม็น คุณเอา Sport Cat นะครับ บวกกับค่าจูนที่ต่างกันอีก 6,000 บาท คือคุณเสียอีก 20,000 บาท เพื่อจะเป็น stage 2แต่จากปากคำคุณออฟคือ stage 1ท่อเดิมก็ได้ เปลี่ยนท่อก็ได้จะแต่งไงก็ได้ stage 1ได้ประมาณกี่ม้าครับ เจ้าตัวนี้ n47 เจ้า 420d
ประมาณ 40-50 แรงม้า
แต่ถ้าเกิดผมไปเปลี่ยนเป็น downpipe นะครับแต่ผมเป็นคนหลีกเลี่ยงการมีควันดำเพราะเราต้องการแต่ง BM เป็น BM ไม่ต้องการแต่ง BM เป็น D-Max ดังนั้นเนี่ยจะต้องใส่เป็น Sport Cat สัก 200 เซลล์
200 เซลล์
ผมไปทำตรงนั้นเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นพัวไป stage 2ทันที ได้ประมาณกี่ม้าครับ
จากเมื่อกี้ 40-50 ก็กลายเป็น 45-55 คือได้ไม่เยอะครับ
โอ้5ตัว
ประมาณนั้น แต่สิ่งที่ได้จากการที่ท่อเสียมันโล่งขึ้นน่ะคือเราจะได้ในช่วงของรอบสูง ก็คือประมาณ 4,000 รอบขึ้นไปแล้ว แล้วผมถามนิดนึงว่าคนขับรถดีเซลอ่ะ โดยคนส่วนใหญ่ nature
มันก็ไม่ได้ลากลอกขนาดนั้นเปล่าวะ
มันไม่ได้ลากรอบ คือรถดีเซลเป็นรถที่แบบเราเหยียบคันเร่งครึ่งคันเร่งอ่ะใช้รอบประมาณ 2,000 3,000 รอบ นั่นหมายความว่าเราไม่มีแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้แรงม้าสูงสุดที่รอบสูงสุดเลย
เพราะตัวเกียร์เองมัน
ก็เลยไม่มีประโยชน์
4,000 กว่ามันก็สับแล้วป่ะ
ประมาณ 4,000 รอบก็สับแล้ว
แล้วเราจูนเกียร์ไปที่สับกี่รอบ
ถ้าจูนเกียร์ไป
เอาเป็นโหมด Sport Plus อ่ะ
Sport Plus ก็คือจะลากให้จนสุดเลยเพราะว่าโหมด Sport Plus เหมือนเขาดีไซน์สำหรับขับในสนามให้ลากให้สุดรอบซึ่งอาจจะเห็นประโยชน์ของ
บ้างถ้าเกิดจูน
บ้าง
stage 2
ถูกต้องครับแต่ว่าขับรถดีเซลส่วนใหญ่แบบเหยียบครึ่งคันเร่งเป็นหลักไงเราต้องการใช้แรงบิดของมันสำคัญสุดเลยรถดีเซลคือแรงบิดไม่ใช่แรงม้า
นะ ดังนั้นถ้าเกิดรถทางยาวๆโล่งๆ stage 2กินแน่นอนแต่ถ้าเกิดขับในเมืองขับแบบคนปกติ ขับแบบเกรี้ยวกราดชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะไม่ได้จะต้องไปขยี้เขย่งเข็นเหมือนลง circuit ลง track นั้นผมว่า stage 1ในมุมของพี่อาร์ตนั้นเพียงพอแล้ว โอ้โห
อืม
ใช้ได้เลย เป็นไงตากล้องมันไหม
มัน
ถืออย่าให้เขย่าดิหุย
พยายามอยู่นี่
เราต้องใช้ลูกชายเป็นตากล้อง เฮ้ย stage 1ตอนนี้เราอยู่โหมด comfort กดคันเร่งครึ่งหนึ่ง เย็บ <laughs> แล้วคันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆยังจำได้เราจูนเกียร์ stage 3มาตอนนั้นเราใส่เป็น normal mode มาเพราะเราต้องการจะลองกับเครื่องเดิมๆไม่ได้จูนขับสนุกแค่ไหนนะครับกลับไปดูคลิปเก่าได้แต่ที่จะเล่าก็คือว่าหลังจากเราจูนแรงม้าแล้วนั้นทาง Motion Garage จัดการอัปเดตไฟล์จูนเกียร์ให้ใหม่ stage 3เหมือนเดิมแต่ปรับพารามิเตอร์ใหม่ให้มันขับสนุกกว่าเดิมแล้วก็ match กับการจูนแรงม้ามากกว่าเดิมหมายความว่าจังหวะการลากลอกกระสับเกียร์นั้นมันลากกันไปปื๊ดจังหวะที่ torque มาเต็มม้ามาเต็มไปแป๊บนึงปุ๊บพอมันเริ่มจะเถี่ยวเนี่ยมันสับเกียร์พึบ มันก็ยังตบขึ้นไปม้าใหม่มาโอ้โห บอกเลยว่า match ลงตัวแล้วก็
มันว่ะ
แล้วผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนคิดเหมือนผมนะฮะคือว่าเอ้ยจูน stage 1ไปก่อนขับไปสัก 3-4 เดือนรู้สึกว่าพอเราเริ่มคุ้นชินแล้วอยากไป stage 2ต้องทำอย่างไรและก็เท่าไหร่นะฮะทำอย่างไรก็ไม่ยากครับขับรถไปครับหาร้านท่อที่คุณไว้ใจนะครับถ้าถามผมจากใจนะแนะนำรบกวนใส่ Sport Cat 200 เซลล์อาจจะไม่ flow เท่าท่อโล่งๆแต่ควันไม่ดำไอ้ควันดำน้อยกว่าแล้วก็กลิ่น มันไม่เหม็นเท่ากับท่อโล่งๆแล้วก็กลับไปที่ Motion Garage ครับโดยการจูนตัด stage 1เป็น stage 2นั้น Motion Garage คิดแค่ 8,000 บาทนะฮะไม่ต้องจ่ายใหม่ 45,000 นะฮะจ่ายต่อยอดจากของเดิมเพราะว่าเขามี record มีประวัติรถเราอยู่และหลายๆท่านถามมาบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์บน YouTube นะครับ คอมเมนต์บน Facebook Fanpage หรือว่า Inbox บนแฟนเพจก็ตามเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่ครับจูนเกียร์และจูนกล่องนะและหรือนะ มันจะทำให้เครื่องโทรมเร็วไหมเครื่องจะพังเร็วไหมนู่นนั่นนี่ ก็ขอตอบอีกครั้งนะครับแบบขวานผ่าซากว่าอยู่ที่ฝีเท้าของท่านเจ้าของรถนั่นเอง ขับกระแทกกระแทกขยี้ขยี้เค้นเค้น แบบ คุณขับรถคุณรู้แหละ ทรงนั้นน่ะ รถเดิมๆก็โทรมรถจูนก็โทรมใช่ครับมันบูทหนักกว่าอะไรหนักกว่าก็โทรมเร็วกว่าแต่ถ้าเกิดคุณขับแบบแรงแบบปกติ กดอืดอืดอืดไม่ใช่แบบกระแทกฮือฮ่าฮือฮ่าอย่างเงี้ยนะไม่ได้กระชากเครื่องให้มันสะบัดมากๆเนี่ย ผมมองว่าการสึกหรอนะครับเครื่อง standard กับเครื่องที่จูนในสไตล์ที่ให้แรงม้าสูงสุดกับความปลอดภัยสูงสุดนะฮะอย่างที่เราทำในวันนี้นั้น อัตราการสึกหรอนั้นแทบไม่แตกต่างกันแน่นอนครับรถที่จูนมาอาจจะสึกหรอมากกว่าแต่ผมมองว่าเล็กน้อยมากๆจนแทบไม่เป็นประเด็นในการ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ และสำหรับเจ้า 420D สีเทาคันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับบอกมาแต่คลิปแรกแล้วว่าคันนี้ซื้อมาปั้นให้ดูแล้วก็ขายใครที่ซื้อคันนี้ต่อไปแล้วรู้สึกว่า happy กับ stage 1 บวกไฟล์จูนเกียร์ stage 3 แล้วก็จบตรงนี้อยากจะไปทำท่อเพิ่มก็ไปทำท่อพักหลังเพิ่มออกท่อคู่ใส่ diffuser ไปแต่งต่อกันได้ตามใจชอบแน่นอนครับถ้าเกิดคุณเอาไปแต่งต่อนะฮะไปเปลี่ยนกองซิ่งไปทำท่อใหม่นะครับหลัง cat เปลี่ยนพักหลังทำปลายออก4แรงม้าคุณจะได้เพิ่มมากกว่านี้และขับสนุกขึ้นไปอีกครั้นขับแล้วอยากจะไปให้สุดกว่านี้นะครับขับกลับไปที่มอเตอร์กลาดได้เพราะเขามี record คันนี้สามารถไปเปลี่ยน downpipe แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มเพื่อทำเป็น stage 2ได้ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะฟินกับ202แรงม้าลงล้อใช้เต็มๆขยี้ถนนได้อย่างเมามันกับเจ้า 420D เครื่องดีเซล 2,000 เทอร์โบรหัส n47 คันนี้ครับคลิปหน้าเราจะมาปิดจบมาสรุปรวมให้ดูว่า 420D คันนี้นั้นต้องใช้เงินปั้นเท่าไหร่มีรายละเอียดอะไรบ้างเพราะยังมีอีกหลายๆอย่างที่ทำไปแล้วยังไม่ได้เล่าครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย